ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ผู้เล่า ปราชญ์โบราณ ทุกท่านสามารถสนับสนุนได้โดยการไม่ข้ามโฆษณาและกดติดตามหรือช่องทางการสนับสนุนอื่นๆ สุดท้ายแล้วขอให้มีความสุขกับการฟังนะครับ บทที่เจ็ด คาดไม่ถึง เมิ่งอวินเสียงเอนตัวลงนั่งอย่างแผ่วเบาขาและเท้าของเจียงหลูเยี่ยเป็นเหน็บชาจากการคุกเข่าบัดนี้ร่างกายของนางสั่นเทาเล็กน้อยและไม่อาจทนได้อีกต่อไป ก่อนที่นางจะล้มลงเมิ่งหวินเสียงเผยรอยยิ้มจางทำงานหนักหน่อยนะน้องสาวข้าค่อนข้างพิถีพิถัน เจียงหลูเยี่ยรับคำน้ำเสียงของนางอ่อนโยนไม่มีอะไรผิดปกติ เมิ่งอวินเสียงโบกมือให้เจียงหลูเหี่ยวเรียกขึ้นปี้เหลียนที่ยืนอยู่ข้างนางรีบก้าวเข้ามาพยุงนางไว้ทันที ปี้เหลียนระมัดระวังอย่างยิ่งเพื่อไม่ให้ผิดพลาดแต่นางก็อดไม่ได้ที่จะแอบบีบมือของเจียงหลูเยี่ยจากนั้นก็ผ่อนแรงลง เจียงหลูเยี่ยลุกขึ้นยืนโซเซเมื่อจิงหลงเห็นเช่นนี้เขาก็รีบก้าวมาข้างหน้าทันทีก่อนจะวางมือลงบนแขนของนางแล้วร่างกายที่อ่อนนุ่มราวกับไร้กระดูกของนางก็ตกลงสู่อ้อมแขนของเขาอย่างแผ่วเบา ไทจือโปรดประทานอภัยเยเว่ยเอ๋อหมดแรงจริงๆเพคะนางทรุดตัวลงในอ้อมแขนของจิงหลงแล้วพูดทั้งน้ำตาใบหน้าของนางราวกับดอกสาลี่ต้องหยาดฝนผู้คนเห็นแล้วย่อมรู้สึกสงสาร ไม่เป็นอะไรเลยจิงหลงยิ้มอย่างโล่งใจก่อนจะจ้องไปยังเมิ่งอวินเสียงอย่างดุดันและหวาดระแวง จากนั้นเขาก็โอบเอวเจียงหลู่เยี่ยแล้วรีบเดินทางกลับตำหนักทิ้งคนอื่นที่เหลือไว้ข้างหลัง เมื่อพ่อบ้านเห็นบรรยากาศสนาอึดเช่นนี้ก็ทักทายทุกคนในงานเลี้ยงทันทีเมื่อแขกเริ่มแยกย้ายกันไปเมิ่งอวินเสียงก็หมดความสนใจจึงตบก้นยืนขึ้นทันใดนั้นเสียงหัวเราะที่ชัดเจนก็ลอยเข้ามาในหูของนางคำพูดไร้สาระและขี้เล่นของเขากระตุ้นความสนใจของนาง วันนี้ไทจือเฟยช่างยอดเยี่ยมยิ่งนัก เมิ่งอวินเสียงเงยหน้าขึ้นมองพลันก็พบว่ามีสายตาสดใสราวดอกท้อคู่หนึ่งจ้องมองมาที่นางพร้อมรอยยิ้มมีเสน่ห์ ชายคนนั้นถือพัดกระดาษที่มีตัวอักษรแนวนอนวาดด้วยหมึกอยู่บนนั้นท่าทางของเขาดูสง่างามคิ้วคมและใบหน้ามีเสน่ห์น่าดึงดูด เมิ่งอวินเสียงตาเป็นประกายนางรีตามองอย่างระมัดระวังดวงตาของเขาเป็นประกายราวดวงดาราผิวขาวผ่องและใบหน้าเนียนราวประทินโฉมด้วยผงแป้งนางอดอุทานในใจไม่ได้ว่าช่างขาวผุดผ่องและหล่อเหลาเสียจริง ไปเฉารีบก้าวเข้ามากระซิบข้างหูของนางนี่คือจิงฮวาหวงจือลำดับที่หกผู้มีเสน่ห์เป็นการดีกว่าหากไทจือเฟยจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวเพคะ เมิ่งอวินเสียงไม่สนใจ นางเม้มริมฝีปากแล้วยกยิ้มเฮชายหนุ่มผู้หล่อเหลาท่านนี้มาจากที่ใดหรือ พัดกระดาษในมือของจิงฮวามีน้ำหนักเบาและงดงามดวงตาราวดอกท้อคู่นั้นเป็นประกายเมื่อเขามองตรงมาที่นางเขาก็เลิกคิ้วขึ้นไม่แปลกใจที่ไทจือเฟยจะไม่รู้ในตอนที่เจ้ากับพระอนุชาอภิเษกสมรสกันข้ายังอยู่ที่หนานหยางและไม่ได้ร่ำสุรางานอภิเษกสมรสของเจ้าเลยสักจอก แม้เขาจะบอกว่าเสียดายแต่ใบหน้าของเขาปราศจากความใส่ใจ เมิ่งอวินเสียงแซงทำเป็นรับรู้ทันทีข้าก็นึกว่าบุรุษรูปงามราวเทพบุตรที่ไหนปรากฏว่าเป็นน้องชายหวงจือลำดับที่หกนี่เอง จิงฮวาวางพัดกระดาษลงแล้วปลื้มปริ่มกับคำชมนั้นเขาต้องการได้ยินคำเยินยอมากเหลือเกิน เมิ่งอวินเสียงเหน็บแนมเขาว่าเช่นนั้นที่หนานหยางจะต้องมีสิ่งที่ดีใช่หรือไม่จึงทำให้น้องชายหวงจือลำดับที่หกอยู่ที่นั่นเสียจนลืมกลับมา เมื่อเห็นแขกเรือเดินกันพลุกพล่านจิงฮวาก็เดินเข้ามาหานางด้วยรอยยิ้มแล้วกระซิบเสียงเบาแก้มของเขาเกือบชิดกับหูของนางใช่แล้วสิ่งที่มีชื่อเสียงที่สุดในหนานหยางก็คือสตรีที่นั่นพวกนางทุกคนล้วนมีรูปโฉมงามแฉล้มเพียงแค่ได้สัมผัสใบหน้าก็สามารถสัมผัสได้ถึงความสดใสขับร้องเพลงไพเราะเสียจนทำให้รู้สึกราวกับสูญเสียไปครึ่งร่างกาย เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นคนทะเล้นและคำพูดของเขาก็ค่อนข้างไร้สาระจนแทบทนไม่ได้แต่รอยยิ้มมีเสน่ห์และสายตายิ้มแย้มของเขาทำให้หัวใจของผู้คนสั่นไหวได้ ความหล่อเหลาเช่นนี้ยากที่จะควบคุมเสียจริง เมิ่งอวินเสียงสงบลงเล็กน้อยนางขมวดคิ้วเล็กน้อยและแสดงท่าทางผิดหวังเมื่อได้ยินน้องชายหวงจือลำดับที่หกกล่าวเช่นนี้แล้วข้าก็รู้สึกสงสัยสตรีในเมืองของเราไม่อาจเทียบกับสตรีโฉมงามแฉล้มแห่งนั้นอย่างได้เลยหรือ จิงฮวาตกตะลึงไปครู่หนึ่งทันใดนั้นก็หัวเราะออกมาดวงตาราวดอกท้อของเขารีลงพี่สะใภ้ช่างสนใจเรื่องนี้เสียจริงสุดยอดสุดยอด เมิ่งอวินเสียงทำเป็นเหลือบมองเขาอย่างไม่พอใจและพูดด้วยน้ำเสียงหงุดหงิดว่าอย่าบอกนะน้องชายข้าไม่เชื่อหรอกว่าเจ้าจะไม่มีความคิดเช่นนี้ จิงฮวารู้สึกประหม่ากับสิ่งที่นางพูดเขายกพัดขึ้นปิดใบหน้าก่อนจะพยักหน้าเล็กน้อยแล้วส่ายหัว บทที่แปด ไทจือเฟยผู้เฉาโช เมิ่งอวินเสียงเห็นว่าเขาเสแสร้งจึงอดไม่ได้ที่จะต้อนเขานางจ้องมองเขาเพื่อทดสอบน้องชายเจ้าเพิ่งกลับมาจากนานอย่างคงไม่ได้ออกจากวังมาเพื่อเดินเล่นใช่หรือไม่ อย่างที่พี่สะใภ้บอกก็แค่จิงฮวาพูดออกมาครึ่งหนึ่ง เขาถูกเสียงหัวเราะของเมิ่งอวินเสียงขัดจังหวะหากเป็นเช่นนั้นพี่สะใภ้ก็จะเป็นผู้นำทางให้เจ้าและพาออกไปนอกวังอย่างเต็มใจ ในตอนนั้นเองจิงฮวาก็ตระหนักได้ว่านางมีความปรารถนาแต่เขาก็ยังคงยกยิ้มแล้วกล่าวว่าได้สิเมื่อพี่สะใภ้ว่างก็ส่งจดหมายมาได้เลยแล้วน้องชายจะไปหาตามนัดหมาย เมิ่งอวินเสียงดูพึงพอใจด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของนาง นางเอื้อมมือออกไปตบไหล่ของเขาเลือกวันสู้วันที่เหมาะสมไม่ได้พรุ่งนี้เจ้ามาหาข้าที่ตำหนักได้เลย เมื่อนางจะจากไปแล้ว นางก็อดไม่ได้ที่จะหันกลับมามองและยกยิ้มก่อนจะบอกเขาว่าจำไว้จำไว้อย่ารอช้า จิตใจของจิงฮวายังคงนึกถึงรอยยิ้มที่ดูไร้เดียงสาของนาง ฝูซางคนรับใช้หนุ่มกระโดดเข้ามาพูดกับเขาด้วยความสับสนฝ่าบาทข้าน้อยรู้สึกว่าไท่จือเฟยผู้นี้ค่อนข้างแตกต่างจากที่ผู้คนเล่าลือกันแตกต่างยิ่งนัก จิงฮวาขมวดคิ้วแล้วถามด้วยความสนใจอย่างยิ่งแตกต่างอย่างไร มีข่าวลือฉาวโฉว่าไท่จือเฟยเป็นคนขี้อิจฉาอย่างร้ายกาจไม่อาจทนเห็นคนอื่นดีกว่าตนได้มีความทะนงตนเย่อหยิ่งและเอาแต่ใจตัวเอง ฝูซางเริ่มพูดตำหนิเมิ่งหวินเสียงโดยไม่คิดอย่างจริงจังคำพูดที่ไม่ดีมากมายออกมาจากปากของเขา สุดท้ายเขาก็สงสัยว่าบัดนี้ไท่จือเฟยผู้นี้กำลังเข้าร่วมงานอภิเษกสมรสของไท่จือทว่านางกลับยังคงสนใจที่จะเชิญชวนท่านให้เล่นด้วยกัน นางสับสนอะไรอยู่หรือไม่ จิงฮวาสยะยิ้มมุมปากแล้วยิ้มก้าวกิ้มก้างกว่าเดิมเปิ่นหวางคิดว่าพี่สะใภ้ช่างน่าสนใจกว่าข่าวลือยิ่งนัก เจียงหลูเยี่ยซุกตัวอยู่ในอ้อมแขนของจิงหลงพลางร้องไห้ฮือฮือเสื้อด้านหน้าของเขาจึงเปียกทันทีจิงหลงก้มมองเจียงหลูเยี่ยวนางแซงพูดด้วยความสำนึกผิดว่าทั้งหมดเป็นความผิดของเยเว่ยเอ๋อเองเพคะตอนที่ยกน้ำชาให้พี่สาวหม่อมฉันคุกเข่านานเกินไปมันจึงกลายเป็นเช่นนี้ นางเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะกระซิบแผ่วเบาไทจือโปรดอย่าได้กล่าวโทษพี่สาว เมื่อได้ยินนางเอ่ยเช่นนี้จิงหลงก็หรี่ตาลงเล็กน้อยแล้วพูดด้วยความไม่พอใจว่ามันเป็นเพราะนางเองที่สร้างปัญหาเยเว่ยเอ๋อเจ้าไม่จำเป็นต้องใส่ใจนางเลยพรุ่งนี้เปิ่นหวางจะอธิบายให้นางฟังเองว่าเจ้าไม่จำเป็นต้องยกน้ำชาไปให้นางทุกวัน เจียงหลูเยี่ยไม่ได้เอ่ยตอบนางซุกหน้าไว้ในอ้อมแขนของจิงหลงพลางสะอื้นให้เบาๆเมื่อจิงหลงเห็นความทุกข์ของนางก็กอดนางแน่นแล้วรีบเร่งฝีเท้าเพื่อไปที่ห้อง เมื่อเห็นเมิ่งอวินเสียงเดินหน้าเชิดมาจากปลายทางเดินอูถงก็ตัวแข็งทื่อไปชั่วขณะหนึ่งเขามองเข้าไปในห้องแล้วมองดูคนที่กำลังเดินมาเหตุใดจึงมีไท่จือเฟยสองคนปรากฏตัวขึ้นพร้อมกันได้ เมื่อเมิ่งอวินเสียงเดินมาตรงหน้าเขานางก็ชี้ไปที่กุญแจใหญ่สามตัวที่หน้าประตูแล้วกล่าวว่าบัดนี้ไท่จืออภิเษกสมรสเรียบร้อยแล้วการคุมขังนี้จึงถูกยกเลิกเจ้าไม้แห้งถึงเวลาโบกมือลากันแล้วต่างคนต่างแยกย้ายกลับบ้านไปหาแม่ของตัวเองเถอะ อูถงยกมือขึ้นปาดเหงื่อเย็นออกจากหน้าผากของตนแล้วไขกุญแจเพื่อให้นางเข้าไป จากนั้นเขาก็มองเห็นไท่จือเฟยในห้องหันกลับมาเมื่อมองอย่างชัดเจนก็พบว่าแท้จริงแล้วคือชิงหลัว ช่างสะเพร่าและประมาทเสียจริงเมื่อนึกได้ว่าทหารองครักษ์ผู้สง่างามและถือดาบอยู่ในตำหนักบุรพาของไท่จือเช่นเขาถูกหลอกเพราะกลอุบายเห็นแก่กินเล็กๆน้อยๆเช่นนี้ก็ช่างน่าอดสู เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้กินขนมงานแต่งแม้เพียงสักคำอูถงจ้องหน้าเมิ่งอวินเสียงด้วยความโกรธขณะใส่กุญแจสามตัวด้วยใบหน้าเคร่งขรึมและพร้อมที่จะคุกเข่าหน้าตำหนักของจิงหลงเพื่อสารภาพผิด เมื่อเมิ่งอวินเสียงมองเขาก้มตัวลงแล้วก็ส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้คนผู้นี้ช่างใสซื่อยิ่งนัก เมื่อนึกถึงเรื่องนี้ นี้แล้วนางก็ก้าวผ่านประตูเข้าไปโดยไม่สนใจอีกต่อไปเมื่อไปถึงเก้าอี้ยาวก็เอนตัวลงแล้วผล็อยหลับไปทันที ไปเฉาขมวดคิ้วแล้วจับนางเขย่าสองสามครั้งด้วยท่าทีของคนที่ไม่อาจหลอมเหล็กให้เป็นเหล็กกล้าได้ เหตุใดไทจือเฟยจึงไม่เปิดเผยต่อไทจือว่าเจียงหลู่เยี่ยจงใจใส่ร้ายว่าท่านทำให้นางสะดุดเหตุใดจึงทำให้ท่านเองเป็นคนผิดและทำให้ไทจือโกรธเช่นนี้ด้วยเล่าเพคะ เมิ่งอวินเสียงสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยสีหน้าหงุดหงิดเล็กน้อยไทจือจะฟังคำอธิบายของข้าได้อย่างไรมันเสียเวลาหากข้าจะเรียกร้องความยุติธรรมจากเขาเป็นการดีกว่าสำหรับข้าที่จะแก้ปัญหาด้วยตัวข้าเองเนื่องจากเจียงหลู่เยี่ยจงใจยั่วยุเมื่อเกิดปัญหาขึ้นข้าก็จะตอบแทนให้อย่างสาสมแบบฟันต่อฟัน นางเน้นสี่พยางค์หลังอย่างหนักแน่นพลางขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน